เรื่องราวของหญิงสาวที่ต้องย้ายบ้านไปอยู่ที่ต่างจังหวัด แต่บ้านที่เธออยู่ก็มีสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่คนอยู่ด้วย นั่นก็คือมนุษย์หมาป่าครับ และด้วยความเมตตาของครอบครัว เธอนั้นก็เลยรับเลี้ยงมนุษย์หมาป่าเอาไว้ เป็นเสมือนคนในครอบครัวอีกคนนึง จนเกิดเป็นความผูกพันมากยิ่งขึ้น แต่หลังจากนั้นก็มีกลุ่มคนที่ต้องการจะเอาชีวิตมนุษย์หมาป่าตัวนี้ เนื่องจากกลัวว่ามันจะเป็นอันตรายต่อผู้คนนะครับ และสุดท้ายมนุษย์หมาป่าจะสามารถอยู่ร่วมกับคนได้ยังไง แล้วหญิงสาวจะช่วยมนุษย์หมาป่าตัวนี้ไว้ได้หรือเปล่า ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง A Werewolf Boy หนังได้เริ่มมาที่ซุนอีนะครับ หญิงสาววัยชรา ซึ่งก็คือนางเอกของเรื่องนี้ ซุนอีได้ย้ายมาอยู่ที่อเมริกานะครับ แล้วก็มีครอบครัวที่นี่ แต่ว่าเธอเนี่ยก็มีธุระด่วน จะต้องกลับมาที่ประเทศเกาหลีอีกครั้ง หลานสาวของเธอเนี่ยก็เลยมารับครับ แล้วก็พาเธอไปทำธุระ ซุนอีได้ให้หลานสาวของเธอพาไปที่จังหวัดหนึ่งในประเทศเกาหลี และก็ไปที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยก็ดูทรุดโทรม เหมือนว่าไม่มีคนอยู่มานานหลายสิบปี หลานสาวเธอเนี่ยก็ได้ถามนะครับ ว่าทำไมซุนอีถึงมาที่นี่ ซุนอีนั้นก็เลยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับหลานสาวฟังนะครับว่าเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีก่อน ตอนที่ซุนอียังเป็นวัยรุ่น ครอบครัวของเธอได้ย้ายมาจากต่างจังหวัด และก็อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้ เนื่องจากซุนอีเนี่ยมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงครับ หมอก็เลยแนะนำให้เธออยู่ในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์ แต่ว่าครอบครัวเธอเนี่ยก็ไม่มีเงินมากพอครับที่จะซื้อบ้านหลังใหม่ เพราะว่าพ่อของเธอได้เสียชีวิตลงกระทันหัน เหลือเพียงแค่แม่ของเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่ต้องทำงานเลี้ยงดูเธอกับน้องสาว แต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังโชคดีนะครับที่ลูกชายของหุ้นส่วนบริษัทของพ่อได้เข้ามาช่วยเหลือทางด้านการเงินทั้งค่ารักษานะครับแล้วก็ยังซื้อบ้านหลังนี้ให้ด้วย ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าเขานั้นแอบรักซุนอีอยู่ และในวันที่ครอบครัวเธอย้ายบ้านนะครับก็มีชาวบ้านในละแวกเดียวกันเนี่ยมาช่วยเธอขนของ และแม่ของซุนอีก็ได้เลี้ยงข้าวเป็นการตอบแทน และเพื่อนบ้านเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะครับว่ามีข่าวลือมาว่าเจ้าของเก่าบ้านหลังนี้เลี้ยงหมาป่าเอาไว้ในโรงนาเพื่อทดลองอะไรบางอย่าง แม่ของเธอเนี่ยก็ฟังอย่างสนใจนะครับและในคืนนั้นเองเนี่ยซุนอีก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่ข้างนอก เธอนั้นก็เลยออกไปดูนะครับแล้วก็เข้าไปที่โรงนา แล้วเธอเนี่ยก็พบนะครับว่าในโรงนาเนี่ยมีห้องเก็บของด้านในอยู่ เธอก็เลยเปิดประตูห้องเก็บของเข้าไปครับและก็พบกับอะไรบางอย่างที่รูปร่างคล้ายกับคนอยู่ในนั้นซุนอีเนี่ยก็ตกใจมาก และเจ้าตัวนั้นก็วิ่งชนเธอครับจนล้มลง และก็หนีออกไป และต่อมาจากนั้นเนี่ยแม่กับน้องสาวของเธอก็ได้ยินเสียงร้องครับก็เลยออกมาหา เธอนั้นก็เลยเล่าให้แม่ฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น และพอในเช้าวันต่อมาระหว่างที่ซุนอีกับแม่กำลังตากผ้าอยู่ พวกเขานั้นก็เห็นนะครับว่ามีตัวอะไรบางอย่างหลบซ่อนอยู่ด้วย มันเหมือนกับสิ่งที่เธอเนี่ยเจอเมื่อคืน และสุดท้ายเนี่ยเธอก็พบนะครับว่าเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งท่าทางเนี่ยมอมแมมเหมือนคนไร้บ้าน ซึ่งเขานั้นก็พูดไม่ได้ แถมยังไม่มีชื่อ และก็ไม่มีประวัติอะไรเลยอีกต่างหาก แม่ของซุนอีเนี่ยก็เลยเรียกเพื่อนบ้านแล้วก็ตำรวจมาช่วยเหลือ แต่ตำรวจเนี่ยก็บอกกับแม่ซุนอีนะครับว่าเขานั้นไม่สามารถช่วยอะไรได้ ก็เลยบอกให้แม่ซุนอีเนี่ยไปติดต่อกับอำเภอแทน แต่เมื่อไปที่อำเภอเนี่ยก็เหมือนจะไม่ค่อยได้เรื่องครับ แม่ของซุนอีเนี่ยก็เลยจำใจ ต้องรับเลี้ยงมนุษย์หมาป่าเอาไว้ก่อน และแม่ของซุนอีเนี่ยก็ได้อาบน้ำให้กับเขา พร้อมกับให้ข้าวเขากินด้วยนะครับ แต่ว่ามนุษย์หมาป่าเนี่ยก็กินข้าวอย่างมูมามด้วยความหิว แถมยังทำกับข้าวหกเลอะเต็มไปหมดโดยซุนอีเนี่ยก็ป่วยตั้งแต่เด็กนะครับ เธอก็เลยจำเป็นต้องออกจากโรงเรียน แล้วก็เรียนด้วยตัวเองที่บ้าน เธอนั้นก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อน และก็เข้าสังคมไม่ค่อยเก่ง และตอนนี้เธอก็ต้องสอบเพื่อจะไปเรียนต่อที่อเมริกานะครับ เธอก็เลยมาหาหนังสือของเธอ แต่ว่าหนังสือของเธอก็อยู่ในลังครับ และเธอก็ไม่สามารถยกได้ มนุษย์หมาป่าเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยยก แต่ว่าซุนอีเนี่ยกลับคิดว่าเขาจะมาทำร้ายเธอนะครับ เธอก็เลยโวยวายออกมา แต่เมื่อเธอเห็นว่ามนุษย์หมาป่าเนี่ยเข้ามาช่วย ซุนอีก็เลยให้ข้าวโพดเป็นการตอบแทนครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีลูกคนรวยเข้ามาหาซุนอีที่บ้าน และเขานั้นก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมซุนอีให้รับรักจากเขานะครับ แต่ว่าซุนอีเนี่ยก็ไม่ยอม เขานั้นก็เลยจับแขนของซุนอีเอาไว้ มนุษย์หมาป่าเมื่อเห็นแบบนั้นเขาก็เลยเข้ามาช่วยซุนอี ซึ่งมันก็ทำให้ซุนอีเนี่ยเริ่มรู้สึกนะครับว่ามนุษย์หมาป่าเนี่ยไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไรมากนัก และแม่ของซุนอีก็ได้ตั้งชื่อให้กับเขานะครับว่าชอนซู เพราะว่าพ่อของซุนอีเนี่ยเคยบอกเอาไว้ ถ้าเกิดว่ามีลูกชายจะใช้ชื่อนี้ และในคืนนั้นซุนอีก็ได้อ่านหนังสือฝึกสุนัขที่เธอเจอเมื่อตอนกลางวัน และก็พยายามจะนำมาใช้กับมนุษย์หมาป่า จนสุดท้ายแล้วเนี่ยเธอก็ฝึกให้เขาเชื่อฟังเธอจนได้ และหลังจากนั้นเนี่ยซุนอีก็ค่อยๆสอนสิ่งต่างๆให้กับมนุษย์หมาป่าครับ ซุนอีได้ตัดผมให้มนุษย์หมาป่าด้วย และทุกครั้งที่มนุษย์หมาป่าทำตามที่เธอบอก เขามักจะยื่นหัวให้กับซุนอี เพื่อให้ซุนอีลูบหัวเขาอยู่เสมอ และวันหนึ่งเนี่ยครอบครัวของเธอก็ไปซื้อของที่ตลาดครับ ซุนอีเนี่ยก็ได้พามนุษย์หมาป่าไปด้วย แต่ว่าในระหว่างที่กำลังซื้อของกันอยู่ มันก็ดันมีเหล็กก่อสร้างอันใหญ่เนี่ยตกลงมาตรงซุนอี และก็น้องสาวของเธอนะครับ มนุษย์หมาป่าเนี่ยก็เลยเอาตัวเข้าไปบังเอาไว้ แล้วเหล็กเนี่ยก็หล่นมาทับมนุษย์หมาป่า แต่มนุษย์หมาป่าเนี่ยกลับไม่เป็นอะไรเลยครับ แถมยังกินขนมต่อหน้าตาเฉย แม่ของซุนอีเนี่ยก็เลยพามนุษย์หมาป่าไปหาหมอประจำหมู่บ้าน และพอตรวจดูเนี่ยก็พบนะครับว่าเขานั้นไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยแม้แต่น้อย มีเพียงแค่รอยขีดข่วนเท่านั้น จากนั้นต่อมาในคืนนึงเนี่ยลูกคนรวยก็ได้ไปเที่ยวครับ แล้วก็ดื่มจนเมา เขานั้นก็ขับรถกลับมาพร้อมกับผู้หญิงคนนึง แต่ว่าในระหว่างที่ขับอยู่นะครับ ด้วยความเมาเนี่ยเขาก็เลยขับชนเข้ากับรั้วคอกแพะของลุงเพื่อนบ้าน ทำให้แพะเนี่ยหนีหายไปหมดเลยครับ และก็ถูกรถชนตายไปตัวหนึ่ง มนุษย์หมาป่าก็อยู่แถวนั้นแล้วก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างพอดีครับ และลูกคนรวยเนี่ยเมื่อเห็นว่าเป็นมนุษย์หมาป่า เขานั้นก็เลยขับรถออกไปหน้าตาเฉย เพราะเขารู้นะครับว่ามนุษย์หมาป่าตัวนั้นพูดไม่ได้ ลุงเจ้าของแพะเนี่ยเมื่อได้ยินเสียงดังก็เดินออกมาดูครับ และก็พบว่ามนุษย์หมาป่าของเราเนี่ยกำลังอุ้มแพะตัวที่ตายอยู่ และก็นำมาวางไว้ข้างหน้าเขา พร้อมกับเดินจากไปจากนั้นในวันต่อมาเนี่ยซุนอีก็ได้สอนมนุษย์หมาป่าให้หัดพูดนะครับ แล้วก็เขียนหนังสือ แต่มนุษย์หมาป่าเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ครับ เขานั้นสนใจแต่กีตาร์ที่วางอยู่ ซุนอีเนี่ยก็เลยหยิบกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงที่เธอแต่งให้กับเขาฟัง มนุษย์หมาป่าของเราเนี่ยก็ชอบมากครับ เขานั้นก็เลยเข้ามาลูบหัวของซุนอี ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็มีโทรศัพท์จากอำเภอครับ โทรมาคุยเรื่องสถานที่รับเลี้ยงของมนุษย์หมาป่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยซุนอีกับครอบครัวก็รู้สึกผูกพันกับมนุษย์หมาป่าแล้วครับ เธอก็เลยปฏิเสธทางอำเภอไป มนุษย์หมาป่าเนี่ยก็สนิทกับซุนอีมากขึ้นทุกวัน และเขานั้นก็คอยนอนหน้าห้องซุนอีทุกคืนด้วย และในคืนนึงเนี่ยลูกคนรวยก็เมากลับมาเหมือนเดิมครับ และเขาก็พยายามจะเข้าไปในห้องซุนอี ซุนอีเนี่ยก็พยายามจะไล่เขาออกไปข้างนอก และด้วยความเมาเนี่ยเขาก็เลยพยายามจะลวนลามซุนอีครับ และเมื่อมนุษย์หมาป่าเห็นดังนั้นเนี่ยก็กำลังจะเข้ามาช่วย แต่ว่าซุนอีก็สั่งนะครับว่าไม่ให้เขาเข้ามา จนลูกคนรวยเนี่ยเรียกพรรคพวกของเขาลงมาจากรถ และก็กำลังจะทำร้ายซุนอี มนุษย์หมาป่าเนี่ยก็รู้สึกโกรธจนทนไม่ไหวครับ และร่างกายของเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนไป แล้วจากนั้นเนี่ยมนุษย์หมาป่าก็เลยกลายร่างครับ แล้วก็เข้ามาช่วยปกป้องซุนอีเอาไว้ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็บุกเข้ามาที่บ้านซุนอีนะครับ และเธอเนี่ยก็บอกนะครับว่าลูกคนรวยเนี่ยบุกรุก แต่ว่าลูกคนรวยเนี่ยก็สวนกลับไปนะครับว่าเขาต่างหากที่ถูกทำร้าย แถมยังเบ่งต่ออีกด้วยนะครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขาเป็นคนซื้อ ซุนอีเนี่ยก็เลยสวนกลับไปนะครับว่ามันเป็นของพ่อเธอต่างหาก เพราะพ่อของเธอเป็นคนสร้างบริษัทนี้ขึ้นมาคนเดียว และพ่อของลูกคนรวยเนี่ยก็เข้ามาขอหุ้นส่วนทีหลัง และพอพ่อของซุนอีตายพวกเขาก็ยึดทุกอย่างเอาไว้ แถมซุนอียังบอกด้วยนะครับว่าคนอย่างเขานอกจากเงินก็ไม่มีอะไรดีเลยสักอย่าง ทำเอาลูกคนรวยเนี่ยโกรธมากๆครับ เขานั้นก็เลยขว้างปาข้าวของในบ้าน แถมยังฟาดกีตาร์ของนางเอกจนพัง และสุดท้ายเนี่ยตำรวจก็ขอให้ไปคุยที่โรงพัก พร้อมกับจับตัวมนุษย์หมาป่าไปด้วย และตำรวจเนี่ยก็ได้เกลี้ยกล่อมให้ลูกคนรวยยอมจบเรื่องนี้ ไม่อย่างนั้นคดียักยอกทั้งหลายที่เขาทำมา มันอาจจะถูกเปิดเผยขึ้นมาก็ได้ ลูกคนรวยเนี่ยก็เลยต้องยอมจบเรื่องนี้แบบไม่เต็มใจเท่าไหร่ครับ แล้วตำรวจเนี่ยก็เลยปล่อยมนุษย์หมาป่า แล้วก็ให้ทุกคนนั้นแยกย้ายกลับบ้าน จากนั้นในวันต่อมาครับลูกคนรวยก็สั่งให้แม่ของซุนอีขังมนุษย์หมาป่าเอาไว้ในโรงนาเท่านั้น แม่ของซุนอีเนี่ยก็ต้องทำตามนะครับ เพราะด้วยความเกรงใจ และลูกคนรวยเนี่ยก็ดันไปเจอกับจดหมายบันทึกของเจ้าของบ้านคนเก่าครับ ซึ่งจดหมายนี้ก็มีเรื่องของมนุษย์หมาป่าเขียนเอาไว้ เขานั้นก็เลยไปหาคนเกี่ยวข้องกับเจ้าของบ้านคนเก่า เพื่อจะหาข้อมูลนะครับว่ามนุษย์หมาป่าเป็นตัวอะไรกันแน่ และตอนนี้เนี่ยมนุษย์หมาป่าก็ถูกขังไว้ในโรงนา ซุนอีเนี่ยก็เลยรอจังหวะที่แม่ของเธอไปข้างนอก และเธอเนี่ยก็ได้เอากุญแจไปเปิดเพื่อไปหามนุษย์หมาป่าครับ และมนุษย์หมาป่าเนี่ยก็ดีใจอย่างมากที่ซุนอีนั้นเข้ามาหา เขานั้นก็เลยวาดรูปกีตาร์แล้วก็ให้ซุนอีดู เพื่อจะบอกกับเธอนะครับว่าเขาอยากจะฟังซุนอีเล่นกีตาร์อีกครั้ง แต่ว่าซุนอีเนี่ยก็บอกกลับไปนะครับว่าเธอไม่มีกีตาร์แล้ว แล้วเธอเนี่ยก็ให้นิทานเล่มหนึ่งกับมนุษย์หมาป่าเอาไว้ ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าให้มนุษย์หมาป่าเนี่ยฝึกอ่านหนังสือ และเมื่อวันที่เขาอ่านออก เธอจะให้มนุษย์หมาป่าอ่านนิทานเล่มนี้ให้กับเธอฟัง โดยต่อมาขณะที่มนุษย์หมาป่ากำลังหัดอ่านหนังสืออยู่ ซุนอีเนี่ยก็ชวนเขาออกไปวิ่งเล่นข้างนอกครับ แต่ว่าในระหว่างที่วิ่งอยู่ อาการป่วยของซุนอีเนี่ยก็กำเริบทำให้เธอเนี่ยหมดสติ มนุษย์หมาป่าเมื่อเห็นดังนั้นก็ตกใจอย่างมาก เขานั้นก็เลยแบกซุนอีขึ้นหลัง และก็พยายามจะวิ่งไปหาคนเพื่อขอความช่วยเหลือนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ดันไม่มีใครอยู่บ้านเลย มนุษย์หมาป่าก็เลยพาซุนอีเข้าไปในป่า และเมื่อทุกคนกลับมาที่บ้านนะครับก็ไม่เจอกับซุนอี พวกเขาก็เลยออกตามหา และลูกคนรวยเนี่ยก็พานักวิจัยกับทหารมาด้วย และเมื่อไปพบมนุษย์หมาป่าอยู่กับซุนอี พวกเขานั้นก็จับตัวมนุษย์หมาป่าครับแล้วก็ล่ามโซ่เอาไว้ นักวิจัยที่ลูกคนรวยพามาเนี่ยก็เล่าให้แม่ซุนอีฟังนะครับว่ามนุษย์หมาป่าเนี่ยเป็นหมาป่า เขาและเจ้าของบ้านคนเก่าได้ทดลองวิจัยมนุษย์หมาป่าเพื่อจะนำมาสู้รบแต่นี่เป็นโครงการลับของรัฐบาลก็เลยไม่สามารถให้รายละเอียดมากกว่านี้ได้และก็ห้ามให้คนอื่นเนี่ยรู้เรื่องนี้ผู้พันทหารที่ลูกคนรวยพามาด้วยเนี่ยก็เลยบอกต่ออีกนะครับว่าถ้าเกิดมนุษย์หมาป่าเป็นตัวอันตรายเขาจำเป็นจะต้องฆ่ามนุษย์หมาป่าตัวนี้ทิ้งซะแต่ว่านักวิจัยเนี่ยก็ได้ขอตรวจสอบร่างกายของมนุษย์หมาป่าก่อนครับซึ่งกลุ่มนักวิจัยเนี่ยก็เริ่มจะตรวจสอบร่างกายของมนุษย์หมาป่าจากการเฝ้าสังเกตของนักวิจัยนะครับเขานั้นก็เห็นนะครับว่ามนุษย์หมาป่าเนี่ยไม่มีอันตรายใดๆและผลวิเคราะห์ร่างกายของมนุษย์หมาป่ามันก็ออกมานะครับว่าร่างกายของเขามีความสามารถเหนือกว่ามนุษย์มากทั้งสายตาจมูกและก็พละกำลังแถมอุณหภูมิในร่างกายของเขาก็สูงกว่าคนปกติทั่วไปทำให้สรุปออกมาได้นะครับว่ามนุษย์หมาป่าเนี่ยเป็นเพียงแค่มนุษย์หมาป่าจริงๆไม่ได้มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นและนักวิจัยเนี่ยก็ไม่อยากจะให้มนุษย์หมาป่าตัวนี้ต้องถูกฆ่าครับเขานั้นก็เลยไม่บอกความจริงกับทุกคนและก็บอกนะครับว่าหมาป่าตัวนี้เนี่ยปกติดีแต่น่าจะเติบโตมาท่ามกลางธรรมชาติก็เลยมีลักษณะนิสัยและก็พฤติกรรมเหมือนกับสัตว์ป่าทำเอาลูกคนรวยเนี่ยฉุนจัดเลยครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ชอบหน้ามนุษย์หมาป่าอยู่แล้วและก็อยากจะกำจัดทิ้งไปซะลูกคนรวยเนี่ยก็เลยบอกทุกคนไปนะครับว่าเขานั้นเห็นมนุษย์หมาป่าทำร้ายแพะของลุงข้างบ้านแถมยังกินเนื้อแพะอีกด้วยทุกคนเนี่ยก็เลยเชิญลุงเจ้าของแพะมาเพื่อสอบถามแต่ลุงเจ้าของแพะเนี่ยก็บอกนะครับว่าแพะของเขาเนี่ยไม่มีรอยถูกฉีกกินเลยซุนอีเนี่ยก็เลยหาว่าลูกคนรวยเนี่ยโกหกเพื่อจะใส่ร้ายป้ายสีมนุษย์หมาป่าและทั้งตำรวจและทุกคนเนี่ยก็เห็นนะครับว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยไม่มีหลักฐานก็เลยต่างพากันแยกย้ายกลับซึ่งในคืนนั้นเนี่ยลูกคนรวยก็เจ็บใจเป็นอย่างมากครับและลุงเจ้าของแพะเนี่ยก็มาหาเขาที่บ้านลุงเจ้าของแพะเนี่ยได้บอกลูกคนรวยนะครับว่าให้เขาเนี่ยยอมจบเรื่องนี้เพราะว่าลุงเจ้าของแพะเนี่ยรู้คนที่ทำให้แพะของเขาตายซึ่งก็คือลูกคนรวยนั่นเองลุงเจ้าของแพะเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าให้ลูกคนรวยเนี่ยกลับไปที่โซซะและก็ห้ามกลับมาทำเรื่องเลวร้ายที่นี่อีกลูกคนรวยเมื่อได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็โกรธมากครับเขาเนี่ยก็เลยแอบเดินตามลุงเจ้าของแพะไปแล้วก็ฟาดหัวลุงเจ้าของแพะจนล้มและก็วางแผนที่จะใส่ร้ายมนุษย์หมาป่านะครับว่าเป็นคนทำเขานั้นก็เลยแอบเข้าไปในบ้านของซุนอีและก็ทำให้ไฟเนี่ยดับเพื่อที่กล้องวงจรปิดที่ติดตามมนุษย์หมาป่าอยู่จะได้ใช้การไม่ได้แล้วจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปคุยกับมนุษย์หมาป่าครับโดยเขานั้นก็บอกนะครับว่ากีตาร์ของซุนอีอยู่ที่ลุงเจ้าของแพะให้มนุษย์หมาป่าเนี่ยไปเอามาให้ซุนอีซะเพื่อที่เธอจะได้ดีใจซึ่งด้วยความซื่อเนี่ยแล้วก็ความรักที่มีให้กับซุนอีนะครับมนุษย์หมาป่าเนี่ยก็เลยไปที่บ้านของลุงเจ้าของแพะแล้วก็พังบ้านเข้าไปเพื่อหากีตาร์ของซุนอีและในขณะเดียวกันนั้นเองเนี่ยทุกคนก็พบนะครับว่ามนุษย์หมาป่าเนี่ยได้หายตัวไปแล้วพวกเขานั้นก็เลยออกตามหาลูกคนรวยเนี่ยก็บอกนะครับว่าเขาเห็นมนุษย์หมาป่าที่บ้านของลุงเจ้าของแพะทุกคนเนี่ยก็เลยรีบตามเข้าไปดูครับและก็พบว่ามนุษย์หมาป่ากำลังรื้อบ้านของคุณลุงอยู่และก็มีคุณลุงที่นอนได้รับบาดเจ็บอยู่ด้วยเหล่าทหารก็เลยเล็งปืนไปที่มนุษย์หมาป่าเพื่อเตรียมจะยิงแต่ว่าซุนอีเนี่ยก็เดินเข้าไปหามนุษย์หมาป่าเพื่อที่จะพูดคุยกับเขา และซุนอีเนี่ยก็ได้รู้นะครับว่ามนุษย์หมาป่าเนี่ยมาเพื่อหากีตาร์ให้กับเธอ ซึ่งทันใดนั้นเองเนี่ยลูกคนรวยก็ได้แย่งปืนจากทหาร และก็เล็งมาที่มนุษย์หมาป่ากับซุนอี โดยเขานั้นก็บอกให้ซุนอีเนี่ยถอยออกมานะครับไม่อย่างนั้นเขาจะยิงให้ตายทั้งคู่ซุนอีเนี่ยก็เลยค่อยๆเดินออกมา และก็พยายามจะเข้าไปแย่งปืนเขาครับและลูกคนรวยเนี่ยก็เลยผลักซุนอีจนล้มลงแถมยังเตะซุนอีซ้ำด้วยความโมโห มนุษย์หมาป่าเห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยคลุ้มคลั่งขึ้นมาครับและก็ได้กลายร่างอีกครั้งเขานั้นพุ่งเข้ามากัดที่คอของลูกคนรวยและก็ฆ่าเขาจนตายในที่สุดซึ่งทุกสายตาเนี่ยก็ต่างมองไปที่มนุษย์หมาป่าครับแล้วก็ตกใจเป็นอย่างมากแล้วจากนั้นเนี่ยมนุษย์หมาป่าก็อุ้มซุนอีแล้วก็พาหนีเข้าไปในป่าครับและเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยซุนอีก็เห็นว่ามนุษย์หมาป่าเนี่ยถูกยิงหลายนัดแต่ว่าเขานั้นก็ไม่เป็นอะไรเลยซุนอีเนี่ยก็เลยบอกมนุษย์หมาป่าไปนะครับว่าถึงเธอจะเป็นสัตว์ประหลาดมันก็ไม่เป็นอะไรเพราะว่าเธอเนี่ยรู้จักตัวตนในจิตใจของมนุษย์หมาป่าแล้วซึ่งพอเช้าวันต่อมาเนี่ยทุกคนก็ได้ออกตามหาซุนอีครับและเมื่อซุนอีได้ยินเสียงทุกคนก็เลยบอกมนุษย์หมาป่าว่าให้รีบหนีไปก่อนก่อนที่ทุกคนจะมาเจอแล้วเธอจะบอกกับทุกคนเองว่ามนุษย์หมาป่าได้หนีไปแล้วแต่ว่ามนุษย์หมาป่าเนี่ยก็ไม่ยอมไปไหนเลยครับจนสุดท้ายแล้วซุนอีก็เลยต้องไล่เขาไปทั้งน้ำตาครับแล้วก็ค่อยๆเดินออกมาและเมื่อทุกคนเจอซุนอีทุกคนเนี่ยก็ถามนะครับว่ามนุษย์หมาป่าเนี่ยหายไปไหนซุนอีเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าเธอไม่รู้หลังจากนั้นเนี่ยซุนอีกับครอบครัวก็เลยย้ายออกจากหมู่บ้านโดยซุนอีเนี่ยก็ได้เขียนจดหมายทิ้งเอาไว้ในโรงนาเพื่อรอให้มนุษย์หมาป่ามาอ่านนะครับซุนอีเนี่ยก็ได้เรียนต่อที่อเมริกาและก็มีครอบครัวจนมาถึงปัจจุบันนี้ซึ่งที่เธอต้องกลับมาเกาหลีในตอนต้นเรื่องมันก็เป็นเพราะว่าบ้านหลังนี้ได้ตกเป็นของเธอแล้วนั่นเองครับและเธอเนี่ยก็ต้องเข้ามาทำเรื่องว่าจะย้ายเข้ามาบ้านหลังนี้หรือเปล่าเธอนั้นก็เลยให้หลานสาวของเธอพามาที่บ้านหลังนี้โดยในตอนดึกเนี่ยซุนอีก็ได้ไปที่โรงนาครับที่มนุษย์หมาป่าเนี่ยเคยอยู่เธอได้เปิดประตูเข้าไปนะครับแล้วก็พบกับต้นไม้เต็มไปหมดแล้วก็มีแสงไฟลอดออกมาจากห้องเก็บของเธอนั้นก็เลยคิดนะครับว่าอาจจะเป็นมนุษย์หมาป่าที่อยู่ในนั้นก็ได้ซุนอีเนี่ยก็เลยเปิดประตูห้องเก็บของเข้าไปแล้วเธอเนี่ยก็พบนะครับว่ามีมนุษย์หมาป่าอยู่จริงๆมนุษย์หมาป่าเนี่ยแทบหน้าตาไม่เปลี่ยนไปเลยครับและเมื่อซุนอีเห็นว่าเป็นมนุษย์หมาป่าเนี่ยเธอก็ดีใจอย่างมากและมนุษย์หมาป่าก็ได้ยื่นจดหมายที่เธอเคยเขียนเอาไว้ให้กับเขาเมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีก่อนพร้อมกับหยิบกีตาร์ของเธอที่พังไปแล้วแต่ว่าเขานั้นก็ได้ประกอบมันขึ้นมาใหม่นะครับซุนอีเนี่ยก็ได้ถามมนุษย์หมาป่าไปนะครับว่าเขานั้นยังรอเธออยู่อีกหรอมนุษย์หมาป่าเนี่ยก็พยักหน้าและก็ได้ก้มหัวเพื่อให้ซุนอีเนี่ยลูบหัวเขานะครับซุนอีเนี่ยก็ได้เดินเข้าไปลูบหัวแล้วก็บอกกับเขานะครับว่าให้เลิกรอเธอได้แล้วซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยมนุษย์หมาป่าก็ได้เข้ามากอดเธอเอาไว้ซุนอีเนี่ยก็ร้องไห้ด้วยความคิดถึงครับและเธอก็ได้บอกนะครับว่าเธอได้ใช้ชีวิตอย่างที่เธอเนี่ยอยากจะมีแล้วและเธอก็มีครอบครัวและก็เป็นเพียงคนแก่คนหนึ่งเท่านั้นในตอนนี้แต่ว่าอยู่ๆเนี่ยมนุษย์หมาป่าก็ได้พูดออกมานะครับว่าซุนอีเนี่ยไม่เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อยทำเอาซุนอีเนี่ยตกใจอย่างมากที่มนุษย์หมาป่าในตอนนี้พูดได้แล้วและในคืนนั้นเนี่ยมนุษย์หมาป่าก็ได้อ่านนิทานที่ซุนอีเคยมอบไว้ให้กับซุนอีฟังนะครับแล้วเธอเนี่ยก็หลับไปซึ่งพอตื่นขึ้นมาเนี่ยเธอก็ไม่เจอกับมนุษย์หมาป่าแล้วครับและในวันนี้เนี่ยเธอก็ต้องกลับแล้วเพราะว่าหลานสาวของเธอเนี่ยมีธุระจากนั้นเจ้าหน้าที่อำเภอก็ได้โทรมาถามนะครับว่าเธอจะย้ายเข้ามาในบ้านหรือเปล่าซุนอีเนี่ยก็ตอบทันทีนะครับว่าไม่และเธอเนี่ยก็นั่งรถกลับไป โดยมีมนุษย์หมาป่าที่ยืนมองรถของเธออยู่ จนเธอเนี่ยออกไปลับสายตาเลยนะครับ และหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ความรักที่แท้จริงเนี่ยมีพลังมากๆนะครับ แม้จะไม่สามารถสื่อสารกันด้วยคำพูด แต่ก็สามารถเข้าใจกันด้วยความรู้สึก และมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และขอหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ